Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เข้าวันที่ 4 แล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางไป Lake Tahoe ว้าว คนเดิมค่ะ คนขับรถของเราวันนี้นะคะกำลังโฟกัสขับรถอยู่ ออกเดินทางแล้วค่ะเช้านี้ ตอนนี้ก็ 11 โมงเช้านะคะ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมง
ถนนเส้นนี้ตาม GPS เลยค่ะทุกคนจากเมืองเฟรสโนไป Lake Tahoe นะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจให้เราได้ดูบ้างนะคะ เท่าที่เห็นและสงสัยมากที่สุดก็คือต้นนี้ล่ะค่ะ ไม่รู้และไม่แน่ใจว่ามันคือต้นอะไรนะคะทุกคน เราว่าเราจะจอดรถเก็บมาสักเม็ดสองเม็ดนะคะทุกคน ดูว่าคือต้นอะไร เราเดาว่ามันคืออัลมอนด์หรือต้นถั่วอะไรสักอย่างอะค่ะ จอดค่ะจอดค่ะโซเฟอร์จอดค่ะ แป๊บหนึ่ง
ไม่รู้ว่าต้นอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็น ทุกคนต้นอะไรมีใคร รู้บ้าง
Turn right onto Avenue 24.
ทุกคนเราได้พิสูจน์แล้วมันคือต้นอัลมอนด์จริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นต้นอัลมอนด์ครั้งแรกในชีวิต อันนี้สวนองุ่นนะคะทุกคน Beautiful.
เย้ 4 ชั่วโมง ขึ้นเขาลงห้วยถึงแล้วค่ะ
อันนี้คือข้างใน Lake Tahoe นะคะ South ของ Lake Tahoe ข้างในมันก็จะเป็นแบบว่าที่ตั้งเต็นท์ campground เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือทางใต้ของ Lake Tahoe นะคะ
Casino.
Lake Tahoe เป็นทะเลสาบนะคะ Fresh water
ทางแคบแคบทางแคบยังไม่พอนะ
ทางคดเคี้ยวมาก Oh my, oh my.
I picked a good spot,
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Lake Tahoe นะคะ South ของ Lake Tahoe ตรงนี้เรียกว่า Inspiration Point ค่ะ สวยมากค่ะทุกคน มันสวยมาก
Lake Tahoe หรือทะเลสาบทาโฮจะตั้งอยู่ระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียและรัฐเนวาดานะคะ และเทือกเขาที่อยู่ด้านหลังทะเลสาบทาโฮก็คือเซียเนวาดานะคะทุกคนด้านหลังตรงนู้นเลยค่ะ ที่มองเห็นไกลๆไปกันต่อค่ะทุกคน เราจะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ขับรถไปรอบๆทะเลสาบค่ะ
ในที่สุดเราก็ขับรถมา 4 ชั่วโมง เพื่อมาเห็นเจ้าสิ่งนี้ Lake Tahoe นะคะทุกคนมันสวยมาก เฮ้ยเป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 
She I don't give a shit what she has to.
เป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 
ตอนนี้เราเข้ามาที่ DL Bliss State Park นะคะ ที่เราเลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าเขามีหาดให้เราลงเล่นน้ำได้นะคะ
ทุกคนตรงนี้คือ Lester Beach นะคะ สวยมาก น้ำทะเลสาบใสมากค่ะ ฮู้ฮูสวยมา
Little one.
ก ทุกคนตรงนี้คือ Lester Beach นะคะ ใน Lake Tahoe ดูน้ำในทะเลสาบค่ะ สวยมาก ทะเลสาบน้ำจืดตรงนี้ โอ้ยดูน้องเป็ด Look at that. Is that a bird or duckies?
Some type of bird. I don't know what. An ugly one.
<laughs>
They're hunting for fish. See them looking underwater?
Mm-hmm. <laughs> That's funny.
See, they're looking.
Yeah.
They see something, they're going to dive and go get it.
They're diving. Oh my god. มันสวยมากค่ะทุกคน มันไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมาอธิบาย ความรู้สึกและบรรยากาศตรงนี้ให้ทุกคนฟังได้เลยนะคะ คือแบบว่า สุดยอดจริงๆ มันสวยมากค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดิน ขึ้นเขาอีกรอบนะคะ เดินเทรล
Kind of cool though.
Ooh, birds. Same bird. Blue cardinal.
Ski slopes right over there. See 'em?
Yeah.
I want to climb up there. If I was a kid, I'd do it.
สวยมากทุกคน เหนื่อยมากค่ะ
This is pretty cool.
พลังเราหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
Don't get scared.
Why are you hiding?
เหนื่อยมากเลย ความสูงระดับน้ำทะเลที่นี่ 6,200 ฟีตนะคะทุกคน แล้วออกซิเจนน้อยมากค่ะ หายใจลำบาก
That would suck.
โอ้ดูเส้นทางค่ะ เส้นทางเทรล
It's like Titanic. It's Titanic.
โอ้ my god ทุกคน มองลงไปข้างล่างนะคะ สูงมาก
You gonna push this tree? Nope. <laughs> Uh-oh.
แบบ
Has it been 5 minutes?
Yeah, not yet. 3 minutes.
I believe I can fly.
Are you serious?
How come the pictures were taken from up there?
ค่ะ ขึ้นเขา เดินขึ้นมา 5 นาที เหนื่อยมากเพื่อมาดูแค่ ไอ้ตู้ไม้สี่เหลี่ยมนี่เหรอ
Oh my god!
ฮะ
หมู่สูเปิ้นว่าเปิ้นเป็นเทพีเสรีภาพอีหวะ
ทุกคน ตรงนี้คือจุดข้างบนนะคะ ตรง Lighthouse Lake Tahoe ว้าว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 ทุกคนตรงนี้เป็นวิวข้างบนนะคะ Lighthouse ประภาคารที่เขาใช้ส่องบอกทางเรือ ตรงนี้นะคะ ข้างบนนู้นไอ้ตู้สี่เหลี่ยมนะมองเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ วิวสวยมากค่ะทุกคน ดูวิวข้างหลัง
ดูทางลงเขาค่ะทุกคน ไหวไม่ไหวก็ต้องลง
Don't fall.
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาที่ Emerald Bay State Park นะคะ ตรงระหว่างทางตรงนี้ก็จะเป็น Campground นะคะ ตั้งเต็นท์กันได้รอบๆ
Mine. Ours.
ตรงนี้เป็นวิวจาก campground นะคะทุกคน ใครมาตั้งเต็นท์ที่นี่ได้นะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะทุกคนขอบอก Lake Tahoe สวยมาก
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโรงแรมที่พักของเราค่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นเมืองเล็กๆภายใน Lake Tahoe นะคะทุกคน
Italian seafood, huge salad bar.
ตรงนี้ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ อุ๊ย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย น่ามาเดินมากเลยค่ะ ตอนนี้ที่เห็นเราข้ามสะพานมาก็คือเขตของรัฐเนวาดานะคะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะคะ Hard Rock Lake Tahoe
I like the door handles.
เจอ A little guitar.
Guitar. <laughs> I'm home.
Ooh. Wow.
Fucking burning.
ทุกคน ตอนนี้เราขึ้นมาที่ห้องของเราแล้วนะคะ วู้วู้วู้ Hello hello
สวัสดีครับ Welcome to our room.
Hello hello
South Lake Tahoe, Nevada.
Hard Rock Cafe วู้วู้วู้ทีวี big screen เลย ไปดู กัน
Look, look, I got a pot of gold.
<laughs> I gotta go go corona ดูวิวค่ะทุกคนดูวิว วิวไม่มีอะไรเลยนอกจากโรงแรมอื่น แต่เราเห็นภูเขา
จบทริป Lake Tahoe ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีค่ะ Good night.